เฮ้ยเราติดอยู่ในป่านี่แหละเฮ้ยเพื่อนก็พาวับไปวับมาเราจะวับไปเองไม่ได้นะเนี่ย teleport ก็ทำไม่ได้ ยกเว้นแต่เราลอยได้เหรอฮะเราลอยได้แต่ต้องการหายใจนี่หว่าเราลอยได้แค่สามวิเองเฮ้ยไม่น่าเลยมาติดอยู่กลางป่าแต่เดี๋ยวนะเอ๊ะเฮ้ยลืมไปนี่หว่าเราสามารถส่งคลื่นเรดาร์ไปให้เพื่อนได้โอเคนั้นส่งกระแสจิตเลยนะ ฮึบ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 โอเคเพื่อนน่าจะรู้แล้วมั้งเฮือบ
ฮึบเฮีย เอาเพื่อนมีอะไรเหรอถึงเรียกฉันมาเนี่ย มีปัญหาแน่นอน
ก็ใช่ดีเราลอยได้แต่สามวิแต่ว่าเราไม่สามารถกลับได้เราหลงป่านี่แหละนายพอจะช่วยเราได้ไหม
ก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวพาวับเลยสามสองหนึ่งซั่ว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 อ้าวกลับมาแล้วเหรอ ยอดรัก แล้วก็นาย ครับ หรือเรียกผมสั้นๆว่าหัวอาทิตย์ครับ อืมอืมอืมหัวอาทิตย์ แล้วนายทำภารกิจเสร็จยัง อ๋อเสร็จแล้วครับกับยอดรัก ยอดรักเกือบฆ่าไอหัวหน้ามันได้แล้ว
ใช่แล้วหัวหน้ามันเก่งมากเลยเราไม่สามารถชนะมันได้แล้วเนี่ยวิธีเดียวที่จะชนะมันได้แล้วก็คือพวกเราต้องร่วมมือกันเป็นหนึ่ง
จะทำยังไงได้ล่ะ พวกเราก็มีแค่สามคน พวกมันมีเป็นกองทัพอะ เราก็อาจจะเอาชนะได้อยู่ แต่ว่าเรามีประสิทธิภาพไม่เพียงพอ อาวุธของเราก็น้อยอยู่นะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้อัปเดตอาวุธมากเท่าไหร่ อาวุธพวกเนี้ย ถ้าเราอยากอัปเดตเป็นเลเวลต่างๆนะ เราต้องรีบๆไปฆ่าพวกมัน
แล้วถ้าหัวหน้ามันตายมันจะเป็นยังไงครับ
อันนี้เราก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าหัวหน้าใหญ่มันตาย ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปใหม่หมดเลย จากพวกเราที่เคยมาที่นี่ พวกเราก็จะไม่มีตัวตน หรือถ้าพวกเราไม่มีตัวตน พวกเราอาจจะเป็นคนในชาติก่อนก็ได้ ใครจะไปรู้ อ๋อ ประมาณนั้นนี่เอง สิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือฆ่าพวกมันให้หมด อืม เราก็ต้องไปฆ่ามันแน่นอน พวกเราต้องรวมมือกันเป็นหนึ่ง
เออเราก็ต้องฆ่าพวกมันให้ได้สินะเฮ้ยก็ยากไปนะเนี่ย
เริ่มเลย ปฏิบัติการแรก ทำลายอาวุธชีวภาพ เราจะไปด้วย ไปดูว่าพวกมันจะแข็งแกร่งขนาดไหน
ทำภารกิจคนเดียวอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ลืมไปเพื่อนเราจะมาช่วยนี่หัวหน้าเราก็ด้วยเออค่อยง่ายขึ้นหน่อย นั่งรอตรงนี้แหละเอ้ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้วสวัสดีฉันคือ ดี เจ็ดแปดแปด โอ้สวัสดีเช่นกัน ดี เจ็ดแปดแปด แล้วนายมาที่นี่มีเหตุผลอะไรเหรอฉันมาเพื่อสอดแนมดูว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมอืมเอ๊ะนั่นอะไรนะเสื้อคลุมสีดำนี่นะมันไม่ใช่สัญลักษณ์ของพวกเรานี่แต่ว่าเนียนๆไปก่อนเถอะอืมมีอะไรเหรอเพื่อนอ๋อไม่มีอะไรแค่สงสัยเฉยๆสงสัยอะไรเหรอถามมาได้เลยนะเราก็เป็นเพื่อนกันคือนายไม่ใช่พวกเราใช่ไหมถามอะไรก็โง่นะ ฉันเป็นพวกนายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้ายนะนายเป็นคนทรยศใช่ไหม ว่าแผนแตกซะแล้วสิฉันคงถูกเปิดเผยแล้วสินะว่าฉันคือเฮ้ยอยู่ดีๆมันก็หายไปเป็นอะไรวะนะ หรือว่ามันจะเป็นคนทรยศแล้วมันก็ย้ายมาอยู่ที่อื่นหรือว่าพวกมันจะกลับมาจากดาวที่เราอาศัยอยู่เราเกลียดมันเราจะฆ่ามันมันไม่ใช่คนในดาวเราเราก็จะตามล่ามันถึงวันตาย มันต้องตาย แต่ก็ช่างเถอะว้าไปที่อื่นดีกว่าอ้าวฮึบซั่ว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 
ท่านครับ เออ ว่าไงเหรอ ทำไมต้องพาผมไปกินน้ำที่ร้านด้วยเนี่ย ซื้อกินไม่ได้เหรอ น้ำที่ร้านมันจะสะอาดกว่าน้ำที่ซื้อกินข้างทางกัน มันแตกต่างกันยังไง มันก็น้ำเปล่าเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ ก็คืออย่างนี้นะ น้ำที่ซื้อกินน่ะ มันจะเป็นน้ำที่ไม่ค่อยครั้นสะอาด แต่ว่าน้ำในร้านเนี่ยเขาจะใส่ใจอย่างเต็มที่ น้ำที่อร่อยต้องใส่ใจด้วย อ๋อ อย่างนี้นี่เองน้ำเปล่าถึงอร่อยมาถึงทุกวันนี้ ไม่เหมือนดาวเราเลยเนาะ เออใช่โลกอนาคตของเราเนี่ย ต้องกินไฟฟ้าเป็นอาหารแทนน้ำอะเพราะว่าน้ำเป็นสิ่งต้องห้ามห้ามเอาเข้ามา อืมผมก็ว่างั้นแหละครับ แล้วไอ้ยอดรักเมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ย เออใช่รอนานแล้วเนี่ย เมื่อไหร่มันจะมา
เอาฮึบ
เอาเฮ้ยตกใจหมดไอ้ยอดรักโผล่มาแบบนี้ก็ตกใจอะดิ
ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะเพื่อน
เออ ทีหลังยังโผล่มาแบบนี้นะ เข้าร้านแล้วก็บอกด้วย อ้าวแล้วรายงานมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้
ก็คือคนที่มานั่งกินอาหารกับผมตอนนั้นน่ะ มันแปลงร่างกายเป็นไอหัวหน้า
อ๋อ นายทำภารกิจต่อไปนะเพื่อน โอเค เริ่มภารกิจต่อไปเลย ภารกิจต่อไปของนายนั่นก็คือ ตามล่าพวกมันซะ ก่อนที่มันจะอาละวาดไปทั่วดาว และนายไปจัดการมันซะ ใช่ ภารกิจของนายเนี่ย ยิ่งใหญ่มากเลยนะ พวกเราเนี่ยช่วยสู้กันไม่ได้หรอก ฉันต้องไปสู้กับนายใน อี พี ที่ หกจุดหนึ่ง อีก
อ๋อเหรอเพื่อน โอเค ฉันว่าทุกสิ่งเนี่ยมันก็จะกำหนดไปเหมือนกันนั่นแหละ อี พี ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องสู้กันหนักเหมือนเดิม
อืม ใช่ คนทำเนี่ยเขาจะต้องใส่รายละเอียดมากมาย แล้วก็การอัดเสียงวิดีโอทำให้ภารกิจของเราเนี่ย ยิ่งเข้มงวดขึ้น
อืม ใช่ใช่ภารกิจต่อไปของเราก็ต้องทำให้สำเร็จ